วีวีตัวมีมาลาลาลา
มืดค่ำแล้ว
มีคนไหมเนี่ย ถ้าลงได้เรามีบอทก็ดีนะ มีไดมอนด์นะกู
กินปีประกอบก่อน
ไดมอนด์ก็ดีไม่มีบอทเลย
เนี่ย
บอกมันกดหัวไปสาลายังเชื่อ เอาไม่แจกไม่ลงเดียวเลย บอกมีคน กูเอาก่อนกูเอาก่อน
ไปดิ กิน อร่อยมากอ่ะ
เอา
เปิดแอร์นอนคืนเนี้ย ตี 1อ่ะเราจะไป
เอาสู้กูบอกโค้ง
ปีใหม่เราก็จะมาอุบลเหมือนเดิม
บอกกันนี้ไหมเอาบอก โอ้ย อ่ะกูเอาไป อ้าว เออเล่นเลยเล่นเลยไม่เป็นไรเล่นเลยเล่นเลย
โกโน
เอาไม่เล่นอาร์คเหรอ ไม่ชอบ ไม่ชอบอะไร
คือตั้มสาวว่าปึ้ง
ไม่ชอบอาร์ค ไม่ชอบ โอเคงั้นพี่ขอ
เพียงมีปึ้ง
บอกกูบอกจังอะ เอ้ยอีมึงอันนี้มันดูแปลกๆอ่ะ อีมันนี้มึง
เราอยู่ห้องแอร์นะทุกคน
นี้มันดูแปลกๆ บางอีมันดูนี้อันนี้มันดูแปลกๆ
พรุ่งนี้เราก็จะกลับอุบลไม่ใช่เราก็จะกลับกรุงเทพนะ อ่ะแค่นี้นะเพราะว่า เดี๋ยวก็จะไปแล้ว
กูสาวกูสาวบ้านเจ้าอยู่
แค่นี้นะเดี๋ยวก็จะไปอุบลแล้ว